บางทีมันพองไปก่อนแล้ว โยมไปกำหนดที่หลังมันได้ปัจจุบันไหม ไม่ได้ปัจจุบันศีลก็ไม่ได้สมาธิก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดเห็นไหม ต้องให้ทันปัจจุบัน แต่โยมไปปฏิบัติธรรมมันเกิดอะไร ถ้าโยมไปเพ่งก็ไม่ได้ อย่างโยมนั้น โยมไปเพ่งไม่ได้ไม่ให้ไปเพ่ง ถ้าไปเพ่งไปจ้องไปจับอยู่ในท้องพองท้องยุบ อันนั้นมันเป็นอัตตาแล้วเป็นอารมณ์ของสมถะแล้ว ไม่ใช่ไม่ถูก เขาให้ไปดูอะไรดูอาการ อาการพองอาการยุบ พองหนอยุบหนออาการคำบริกรรม คำบริกรรมพองหนอยุบหนอก็เป็นบัญญัติ บัญญัติหนึ่งเอามาเป็นอารมณ์วิปัสสนาไม่ได้ ท้องพองขึ้นมาท้องของเราก็เป็นบัญญัติ หรือโยมไปเคยไปปฏิบัติสมถะโยมรู้จักไหม ไปปฏิบัติสมถะ สมถะอีกอันหนึ่งวิปัสสนา แต่ผู้ปฏิบัติใหม่ๆต้องอาศัยสมถะให้เกิดสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธินี่ไม่ได้ เพราะอะไรคือมันได้จิตมันตกไป จิตมันกระวนกระวาย ต้องให้จิตของเราเป็นสมาธิ พอมันเกิดเป็นสมาธิมาที่นี้ทำยังไง ตัวปัญญามันจึงจะเกิดขึ้นได้ ตัววิปัสสนานี่จึงจะเกิดขึ้นได้ เห็นพองเห็นยุบ อุปาทฐิติภังคะเกิดขึ้นตั้ง ตั้งอยู่แล้วก็ดับ เห็นการเกิดการดับการเกิดการดับ ของเรา อะไรเกิดดับรูปนามขันธ์ห้าเลย รูปนามขันธ์ห้ามันเกิดที่ไหนมันดับที่ไหน ในทวารทั้งหก ทวารทั้งหกนี่มีอยู่ในตัวของเราไหม ตาหูจมูกลิ้นมีไหม มี เออตาเห็นรูป ตาก็ตาเห็นตาเห็นหรือ จิตมันเห็นตัวว่า อ่า ถ้าโยมบอกว่าตาเห็นมันไม่ใช่แล้ว คนตายนี่มีลูกตาไหม ตาใหม่ๆตายใหม่ๆมีเขาเห็นไหม ไม่เห็น เพราะอะไรจิตของเขาไม่ได้อยู่แล้ว เอาหูเขาได้ยินเสียงเนี่ย หูได้ยินเสียงเอาหูได้ยินเสียงหรือจิตมันได้ยิน จิตจิตมันได้ยิน คนตายใหม่ๆเนี่ยอย่างเนี้ย สมเด็จราชินี พระพันปีหลวงเห็นไหม นั้นไปเนี่ยโอ้ท่านมีไหม มี แต่ท่านรู้อะไรไหม ไม่รู้หรอก เออไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้เพราะจิตไม่มี จิตไม่มีวิญญาณไม่มี ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ มีแต่รูป จิตไม่มี นามไม่มี จิตก็คืออันเดียวกันนามก็คืออันเดียวกัน วิญญาณก็คืออันเดียวกัน แต่พวกเราเนี่ยโยมก็ดีอาตมาก็ดี เราขยับได้ลุกได้ไปได้ เพราะจิต มโนปุพพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยา จิตเป็นนาย กายเป็นกาย เดินสิมันก็เดิน ลุกสิมันก็ลุก นอนสิมันก็นอน เอออันนี้จิตมันสั่ง แต่มันไม่สามารถที่จะสั่ง อ๋อ จิตบอกโยมกันนะจิตกับนามก็คืออันเดียวกัน รู้จักอันเดียวกันเหมือนผู้หญิงนะ ชื่อนิดชื่อหน่อยชื่อต่อยชื่อนิดชื่อต่อย แต่มันก็คือคนเดียวกัน รู้จักไหมชื่อคนเดียวกันแต่ก็ตั้งชื่อชื่อ แต่มันก็รูปแต่รูปกับนามนามมัน ยังโยกว่ามันคืออันเดียวกันจิต ถ้าจิตนี่มันเป็นในภาษาภาษาอภิธรรม ถ้าใจหัวใจใจเป็นภาษาไทย ภาษาที่เรา ถ้าวิญญาณมันภาษาอะไรของเขา มันมีภาษาวิญญาณวิญญาณของเขาแต่ เออครับมันเป็นภาษาวิธรรมมันเป็นภาษาอะไรของเขา มันก็คืออันเดียวกัน เหมือนคน เหมือนคนคนคนเดียวแต่ชื่อหลายชื่อโยมรู้จักไหม ชื่อนู้นก็มีชื่อนี้ก็มีแต่คือชื่อคนเดียว เอออันนี้อันนี้บอกโยม แต่โลกนี่มันก็คือ แต่วิไอ้จิตนี่นะ มันมันไม่สามารถที่จะจับได้ แต่เรารู้ด้วยจิต รู้ด้วยจิตของเรา อย่างมันหลอน มันหลอนเราก็จับไม่ได้ แต่เรารู้ รู้ หรือเวลาเราคิดไป เรารู้ทางจิตของเราที่เราคิดออกไป คิดไปโน่นคิดไปนี่ ที่โยมถามอาตมาดีนะ คือลักษณะนี้ แต่แล้วทีนี้ก็บางที อย่างเราปฏิบัติเนี่ย เวลาปฏิบัติ โยมต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่อง ทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย ถ้าโยมกำหนดไม่ต่อเนื่องกรรมฐานมันหล่น อ่าอิริยาบถใหญ่ก็เหมือนกันการคูการเหยียดการก้มการเงยการรับประทานอาหาร ทุกอย่างรับประทานอาหารเข้าห้องน้ำเป็นกรรมฐานไม่โยม อ่ะ เป็น โยมนั่งอยู่บนรถเมล์ เป็นเอากรรมฐานได้ไหมกำหนดได้ไหมเป็นกรรมฐานไหม เป็น โยมรอรถเมล์เป็นกรรมฐานไหม มี อันนี้อาตมาจะบอกพวกโยม อย่างใน บางทีพระเขาเทศ พระเขาเทศในในหมู่ เขาบอกว่าพวกโยมมาทำบุญนู่นนี่นั่นใส่บาตรก็ดีทำอะไรมานั่งสมาธิปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติในชาตินี้ ต่อไปชาติหน้าโยมจึงจะโยมจะเป็นคนที่มีปัญญาสติปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างนี้นะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวท่านพูดไม่ถูก ท่านเทศไม่ถูกเข้าใจไหม ทำไมถึงบอกเทศไม่ถูกมันตรงไม่ตรงกับ กลับไป ในนั้น แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้า เรารู้จักไหม ให้ธรรมะของพระพุทธเจ้า อากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา รู้จักหรือเปล่า อากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลาเวลาไหนก็ได้ปฏิบัติเวลาไหนก็ได้ ก็เหมือนโยมอาบน้ำนะ โยมอาบน้ำวันนี้เดี๋ยวนี้ โยมไปเย็นพรุ่งนี้หรือเปล่า ฮะ ถามโยมหน่อย มันไปเย็นพรุ่งนี้เหรอ หรืออาบปุ๊บมันเย็นทันที มันก็เย็นทันทีโยมปฏิบัติธรรมะก็เหมือนกันนั่ง โยมก็ได้ทันที ได้บุญทันทีจิตของเราสงบทันทีโยมรู้จักไหม ไอ้นั่งกำหนดพองหนอยุบหนอ ท้าให้มาพิสูจน์ได้เลย จริงๆก่อนนี้อาตมาก็ไม่รู้เหมือน เหมือนกันกับพวกโยม แต่เดี๋ยวนี้อาตมาเห็น ก่อนนี้ไม่ได้ มา ปฏิบัติโยมปฏิบัติมากน้อยไม่จำเป็น นี่ที่อาตมาบอกว่าอาการ ไม่จำกัดกาลเวลา แล้วที่นี้ปัจจตัง วิญญูหิ ปัจจตังนี่รู้ได้เฉพาะตน เข้าถึงเฉพาะบุคคลที่ปฏิบัติ โยมมาปฏิบัติโยมก็มีความสุขเฉพาะโยมที่ปฏิบัติ คนไม่มาปฏิบัติมันจะได้ไหมล่ะโยมว่า มันจะมีความสุขไหม อ้าวอาตมาถามอยู่ มือโยมเนี่ยไปจับของสกปรก ไอ้ไอ้น้ำผักน้ำอะไรของสกปรกอะไรกัน พอโยมมาล้าง มันสะอาดทันทีไหม หรือมันลองล้างปุ๊บเดี๋ยวนี้ มันไปสะอาดพรุ่งนี้ปีหน้าอย่างนี้เลย โอ้ โยมปฏิบัติโยมก็สะอาดจิตของโยมก็สะอาดไง เออ อย่างสมมติว่าอย่างโยมมีความทุกข์ไม่สบายโยมนั่งสมาธิ ไม่นานหรอกเพียงแค่ห้านาที เอาลองดูสิ นั่งกำหนดพองหนอยุบหนอฟุบฟุบหนอยุบหนออยู่กับ คงอยู่กับความไอ้นั่นของเรา จิตเราจะรับได้เพียงอารมณ์เดียว ทำไมจึงบอกโยมว่าเหมือนเหมือนไฟฟ้า เราเปิดปุ๊บแสงสว่างมา นี่เป็นบุญเป็นกุศล แสงสว่างมันเกิดปุ๊บพอเราดับปุ๊บมันดับมันมืดมาไหม เราลองเราไปถามหาดูสิไอ้แสงสว่างมันหายไปไหน มันอยู่ซอกไหนซอยไหนมีไหม ไม่รู้ แต่เรารู้ว่ามันนั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าโยมมีเปิดแสงสว่างอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนจิตใจของเราเป็นยังไง มีความสุขไหมโยมว่า ยิ่งโยมปฏิบัติโยมสังเกตสิ คนที่เขามาปฏิบัติ เขาไม่ได้มาครั้งเดียวสองครั้ง บางทีสิบครั้งยี่สิบครั้ง เขาปฏิบัติของเขาทุกวัน ไม่ใช่เฉพาะอาจจะเป็นโยมทั่วไป อาจจะมาไปสอนเยอะบอกพวกโยมนะ ศิริราชนี่อาตมาก็สอนหมอเนี่ย หมอเนี่ยระดับระดับ ระดับอาจารย์อาจารย์เขา เอาอาตมาไปสอนกระทรวงที่ กระทรวงกลาโหมโยมรู้จักไหมกระทรวง รถนี่ ไม่ใช่นั่นนะจะบอกโยมนะ มีระดับนายพล พลเอกนั่นพลเอกนี่ นายพลนายพันนั่งกันเป็นแถว อาตมาไปสอนทุกนั้นเลยจะบอกให้ ถ้าเขาไม่มีความสุขเขาจะมาไหม เขาไม่มาหรอกงานเขาหมอนี่เวลาเขามีไหมโยมว่า ถามโยมเลยไม่มี เวลาเขาเป็นเงินเป็นทอง เขาจะมานั่ง เป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ แต่ว่าเขา มาแล้วเขามีความสุขเขาเข้าใจ เออมันแปลก อย่างอาจารย์อาตมาก็ถามนะ ถามอย่างบางทีหมอหมอเขาเขาจะปฏิบัติเก่งปฏิบัติเก่ง เพราะเขาอยู่กับคนเกิดคนตาย คนเกิดคนตายยังไม่จัก คนตายเขาเห็นทุกวันทุกวันเลย เขาผ่าตัดคน ผ่าตัดถ้าอาตมาบอกว่ามันเป็นอสุภะอย่างนั้นอย่างนี้ พอพูดเนี่ยเขาเห็นภาพ เห็นภาพ ไส้มีกี่คนอะไรมีกี่คนกระดูกมีกี่ท่อน หัวใจมันเป็นยังไงเขารู้มาอย่างว่า โอ้โห พออาตมาอธิบายให้ฟัง จิตของคนเป็นยังไงอะไรเขาโอ้โห นี่แหละเขาจึงปฏิบัติของเขา พอพูดเนี่ยเขาก็เห็น ปฏิบัติบ่อย อย่าเอาอย่างสมมติว่าอาตมากับอาจารย์ของไทยก็ดีหมอจะเนี่ยที่ผ่าตัดนั่นที่อาตมาพูด เอาหมอถามปียกัน เออ วิรัตนั้นนั้นทั้งหมด แล้วทีนี้หมอพยาบาลเนี่ยเขาจะรู้ พออาตมาอธิบายให้ฟังคนคนที่เป็นอย่างนั้นน้ำตาไหล เขาเห็นแล้วโอ้โห อธิบายเขา แล้วก็เรื่องนี้แหละอีกวันที่เท่าไหร่อาตมาก็จะไปส่งที่อะไรนะ ที่ยูโรศูนย์สองอยู่ ยูโรศูนย์สอง ก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะคนไปปฏิบัติเยอะแต่อันนั้นเขาปฏิบัติเก็บอารมณ์โยมรู้จักนะ เขาอยู่ห้องใครห้องมันห้องใคร นี่ดี ปฏิบัติเดินโยมโอ้โยม บางคนนี่อายุตั้งเก้าสิบแล้ว เขายังไปปฏิบัติ เอาถ้าเขาไม่ ปฏิบัติแล้วเขาไม่เห็นอะไรจะไปไหมโยมว่า ไม่ไปหรอกเขานอนอยู่ที่บ้าน แต่จะมา โยมว่าแต่ปฏิบัติมากหน่อยไม่จำเป็น ไม่จำเป็นโยมปฏิบัติห้านาทีก็ได้ โยมก็มีความสุข เออมันมีความสุขให้ ได้ ก็อย่างอย่างที่เรานั่งจิตของเราเนี่ย อาตมาก็บอก หมอเขาอยู่กับงานมันเครียด อย่างทหารเขาพูด ก็จะพูดถามอาตมาว่า ถามว่าเอออาจารย์สมถะมันเป็นยังไงวิปัสสนาเป็นยังไง แสดงสมถะเป็นอย่างนี้อารมณ์ของสมถะ แยกให้เป็นอย่างนี้กับหมอเขาก็ตั้ง เขาก็จะถามบอกว่าทำยังไง ไม่ให้จิตของผมเนี่ยมันฟุ้งซ่านไม่มันคิด อาตมาก็เลยบอกว่า นายพันคนนี้นายพลคนนี้ บอกว่านี่โยม คนคนไม่คิดก็คือคนตาย คนตายเขาไม่คิดหรอก แต่อย่างพวกเราเนี่ยมันคิด แต่เราต้องมีสติ โยมรู้จักไหม มีสติให้รู้เท่าทัน สติสติเตสังนิวรณ์สติเป็นเครื่องกันกิเลส ให้รู้ทัน ทำให้ เป็นบุญ เป็นบุญเป็นกุศลโยมนะ เราอยู่มันไม่นานแล้วโยม เราไม่เกินหกห้าหกสิบเจ็ดสิบ มันไปแล้วอายุขัยของเราเจ็ดสิบห้าแล้ว เราหวังอะไรมันก็ไม่ได้ จิตในดวงสุดท้ายจิตเต จิตเตสักริเถทุคติปฏิสังขา จิตเศร้าหมองก็หวังไปสู่สุคติ ทุคติโยมรู้จักไปสู่ทุคติ จิตเตสักริเถ สุคติปฏิสังขาจิตไม่เศร้าหมองก็หวังไปที่สุคติสุคติภูมิ ไปสู่สุคติ ไม่ไปสู่อบาย แต่จิตดวงสุดท้าย โยมไปทำอะไรไป มันจะแสดงออกมา เออมันจะแสดงออกมาตอนนั้น โยมไม่เคยทำอะไรตอนที่เรามีชีวิต อยู่นี่เราไปทำอะไรโยมไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าไก่ฆ่าอะไร มันจะเห็นภาพเขาเรียกว่า คตินิมิต กรรมนิมิต คตินิมิตโยมจะไปเกิดเป็นนางฟ้าเทวดาอะไร จะเห็นนางฟ้าเห็นดอกไม้เห็นอะไรสวยๆสวยงามเห็นปราสาท ช่อฟ้าไปแล้วกันโยมไปดูสิคนที่กำลังไปจะตาย จิตในดวงสุดท้ายของเขา บอกได้เลยถ้าเขาบอกว่าเห็น เห็นดอกไม้เห็นอะไรเลยนะอันนี้เขาจะไปที่ดี เขาจะไปที่ดี ก็ดูก็ได้ อย่างสมเด็จไอ้ สมเด็จไอ้พระนางเจ้าไอ้นั้นสิริกิติ์เนี่ยนะ พันปี ดวงสุดท้าย ถ้าสมมติว่าจิตของเราทุรนทุรายไม่ใช่ ถ้าสมมติว่าเราจะไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี มันจะทุรนทุรายโยมรู้จักไหม กระวนกระวายรู้ดิ้นรน กระสับกระส่าย นั้นโยมก็จะไปเห็นอะไรรู้ไหมเห็นหอกเห็นดาบเห็นเปลวเพลิงเปลวไฟ เห็นพญายม จะบอกบอกว่านั่นใครมาตัวใหญ่ตัวสูงเข้ามามันจะมาเอาวิญญาณเรา เออ มาเอาวิญญาณไม่ใช่โยมตายไปไม่ใช่นะร่างกายมันตายเขาไปเผา แต่อะไรคือจิตโยมรู้จักจิตไหมล่ะ จิตตัวนี้แหละมันจะไม่ มันจะไปอีกภพภูมิใหม่ ไอ้ภพภูมิใหม่โยมไปทำดีไว้หรือเปล่า ถ้าเราสร้าง กุศลกรรม สร้างกรรมไว้ดี มันก็ไปที่ดี อันนี้พระพุทธเจ้าบอก เห็นไหมถ้าสมมติว่าเรา เขาจึงบอกไงนั่นไง ใครเนี่ยก็ปฏิบัติ โอ้ยก็ตัวใครตัวมันเดียวก็เหมือนกันอาตมาก็เหมือนกัน เราก็ปฏิบัติของเรารักษา อย่าไปโรงพยาบาลอาตมาบอกตรง หมอก็รักษาเราได้ รักษาได้ตั้งแต่ร่างกาย เขาฉีดยาให้ผ่าตัดให้ แต่ส่วนจิตใจเราต้องรักษาเอง โยมรู้จักไหมล่ะจิตของเราต้องรักษาเอง อย่าไม่ให้มันไปสู่อบาย เราต้องรักษา เราต้องมีศีลมีธรรมมีอะไรเราต้องปฏิบัติ จะทำอะไรทำยังไงที่จะเกิดให้มันไม่เกิด พวกอกุศลมันเกิดขึ้น เราก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งอิริยาบถใหญ่อิริยาบถใหญ่จิตของเราจึงจะนั่นได้ จึงจะสงบได้อะไรได้ พอจิตสงบแล้วอะไรสงบแล้วมันก็สุขมันก็นั่นหมดแล้วโยม เพราะไอ้ที่เนี่ยคนเราเนี่ย บอกพวกโยมนะคนเราเนี่ย ก็มันก็คือขันธ์ห้าโยมรู้จักขันธ์ห้าไหม มันร่างกายของมันธาตุธาตุทั้งสี่โยม มีขันธ์ห้ามีธาตุทั้งสี่ ธาตุดินมีไหม ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีไหม มี ไอ้พวกธาตุพวกนี้มันก็จะแสดงออกลักษณะของมัน ธาตุน้ำมันก็จะเจ็บ น้ำตาเลือดอะไรพวกนี้มีไหม นี่เกี่ยวกับธาตุน้ำ ธาตุลมลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีไหม ลมเบื้องบนเรืออะไรต่างๆมีไหม อันนี้คือธาตุลม ถ้าธาตุตัวไหนไม่ไม่ดี อย่างธาตุไฟมันร้อน ทำให้ร่างกายของโยมอบอุ่นได้ธาตุไฟ โยมรับประทานอาหารไปเนี่ยเอา อาหารย่อยก็อาศัยธาตุไฟ ถ้าโยมอาหารไม่ย่อยเนี่ยธาตุไฟไม่ดี ธาตุไฟไม่ดีนี่เป็นยังไงร่างกายของเราเป็นยังไงที่ ป่วยไข้ไหม โอ้ ป่วยไข้ เอาธาตุลมสิ ลมนี่มันมีหลายชนิด อาสาสะปัสสะลมเข้าลมออกผู้ชี้วายโยธาตุธาตุลม ลมตามกระแสลมลมของเราต่างๆมันเกิดขึ้น แต่สิ่งพวกนี้มันเกิดอยู่ในตัวของเรา แต่เราก็ต้องกำหนดให้มัน มันเกิด อย่างเราไปเห็นอ้าวอย่างโยมโยมไปเห็นก็เหมือนกันเวลาตาเราเห็นรูป เราเห็นก็เห็นกำหนดเห็น ถ้าโยมไปเห็นปุ๊บ อ้าวโยมไปเยอะดีไม่ดี กิเลสมันเกิดไหมล่ะ กิเลสเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้หนีจากเรา ข้ามภพข้ามชาติโยม เราจึงพยายามพยายาม กำหนดเอาอย่างเสียง เสียงมันดับไปแล้ว โยมได้ยินปุ๊บมันดับไปแล้ว อย่างมีคนมาด่า หรือมาว่าต่อหน้า เสียงด่าแค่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 เสียงมันดับไปแล้วยัง ดับไปแล้ว แต่อะไรมันไม่ดับ อารมณ์ของเรามันไม่ดับ มันยังเอาไป เห็นไหม มันยังติดตัวของเราไปเลย แล้วทีนี้พออารมณ์เราไม่ดับมันเป็นยังไง เราทุกข์ไหมล่ะทีนี้ อุปาทาน โยมเห็นหรือเปล่ามันไปเยอะ ไปเยอะไปดินว่าโอ้ มันว่าฉัน มันหาอย่างนั้นมันนี้มาว่า แต่เสียงนั้นมันดับแต่อารมณ์เรา เราไปไปอย่างนี้เป็นทุกข์ไหมล่ะทีนี้ เป็นทุกข์แล้วทีนี้เครียดไหมล่ะทีนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นยังไง โรคเข้ามาแทรกไหมล่ะโรคจิตโรคประสาทเข้ามาหาไหม น้อยเลยทีเดียว เออขนาดหมอก็ยังเป็น อาตมาก็เหมือนกัน อาตมาก็พยายาม หมอบอกว่าอาจารย์มีอยู่สองอย่าง อาจารย์เครียด อาตมาก็เครียดมันก็จริงงานมันมันเยอะโยมเข้าใจอันนู้นอันนี้ มันอาตมาก็พยายาม บางทีก็ จากคนนั้นจากคนนี้ นักศึกษาบัตรอะไรมา อาตมาก็พยายาม เออมันอยู่กับสังคมมันหลายอย่างเราก็เก่งเก่งมันเอามาคิดโยมใจ คิดมันเครียด เราก็ต้องพยายาม เราจะทำยังไงเราก็กำหนดเราก็ปฏิบัติ อาตมาก็กำหนด บางทีโอ้เล่นไม่หลับนะจะบอกให้นะ เล่นไม่หลับเลยง่วงก็ไม่ง่วง เราก็ดันไปดันไปกำหนดคือมันค่อยๆหายไป หายไป เนี่ยบอกพวกโยม สิ่งพวกเนี้ย อ้าวก็ยังบอกโยม อย่างที่ไปหาหมอ หมอก็บอกนะ เอาต่อไปโยมเดี๋ยวพาเราเดินจงกรมกันมากแค่นี้ เดินจงกรมจงกรม ใน เวลามันน้อย เนี่ยโยมเดินไป หัวพาไป โยมจะได้โยมจะได้นำไป